สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Huawei Watch Fit 4 Pro นะครับซึ่งเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Huawei รุ่นนี้เข้ามาด้วยกันอยู่ 3 สีนะครับก็จะมีสีเขียว สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับสำหรับสีเขียวนะครับจะใช้เป็นสายไนลอน ก็จะมีความเหนียวแข็งแรงทนทานนะครับส่วนสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน อันนี้ที่เห็นนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะผมว่ามันจะออกแนวเทาๆอมฟ้าหน่อยนะครับไม่ใช่น้ำเงินจ๋านะอันนี้ก็จะเป็นสายแบบสายยางฟลูออโรอิลาสโตเมอร์นะครับก็จะถูกเคลือบด้วยสารพิเศษ ก็จะมีความลื่นๆนุ่มๆหน่อยนะครับใส่แล้วไม่ระคายเคืองผิวนะแล้วก็ไม่เลอะคราบต่างๆได้ง่ายนะครับ นี่แล้วก็เวลาถอดสายนะครับสังเกตนะเขาจะมีปุ่มสลัก2จุดนะครับซ้ายขวานี่แล้วเราก็กดได้เลยนะครับแล้วก็ดึงออกมาแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ถอดออกได้ง่ายนะครับเวลาที่เราจะถอดออกเช็ดทำความสะอาดอะไรต่างๆพวกนี้นะ ในส่วนของรอบข้อมือนะครับที่จะใส่ได้ก็เป็นรอบข้อมือนะครับควรอยู่ระหว่าง 130 ถึง 210 มิลลิเมตรนะครับถ้าข้อมือใหญ่กว่านี้ก็ต้องลองไปหาสายพิเศษเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับในส่วนของจุดเด่นนะครับที่ผมสังเกตนะก็จะมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุดีไซน์ที่ดูเรียบหรูนะครับพรีเมียมขึ้นบางและเบาแล้วก็ใส่ได้สบายนะครับแล้วก็จุดที่ 2 ก็จะเป็นโหมดกีฬากลางแจ้งนะครับที่มีความเป็นโปรมากยิ่งขึ้นแล้วก็จุดที่3นะครับก็เกี่ยวกับการติดตามสุขภาพวิเคราะห์ได้เร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วก็ฟีเจอร์เกี่ยวกับการวัดสุขภาพเพิ่มเติมนะครับเป็นฟีเจอร์ใหม่อะไรต่างๆพวกนี้นะแล้วก็จุดที่4นะครับก็จะเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่อึดใช้งานได้ยาวนานแล้วก็ฟังก์ชันนะครับพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวมาดูจุดแรกกันก่อนนะครับก็จะเกี่ยวกับวัสดุดีไซน์ที่มีความเรียบหรูแล้วก็พรีเมียมบางและเบาสวมใส่ได้สบายตลอดทั้งวันนะครับซึ่งความบางของตรงนี้นะไม่เกี่ยวกับเซนเซอร์นะครับจะมีความบางอยู่ที่ 9.3 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 30.4 กรัมสวมใส่ได้สบายแขนตลอดทั้งวันนะด้านหน้านะครับตรงหน้าจอตรงนี้กระจกด้านหน้านะครับจะเป็นกระจก sapphire ก็จะมีความแข็งแรงทนทานทนต่อรอยขีดข่วนได้สูงนะครับทนยังไงผมแนะนำให้ติดฟิล์มกันรอยไว้เบื้องต้นจะดีกว่านะครับป้องกันอีกชั้นไว้ก็จะเกิดความอุ่นใจสบายใจมากกว่านะครับแล้วก็ตรงบริเวณขอบนะครับคนละสีตรงนี้นะอันนี้ขอบนะครับเขาจะใช้เป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับก็จะมีความแข็งแรงนะครับบวกกับที่เป็นตรงบริเวณเฟรมกลางของตัวเครื่องนะครับหรือตัวเรือนนะตรงนี้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเกรดการบินนะป้องกัน3ชั้นทนต่อการกัดกร่อนแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับทนต่อแรงกระแทกได้สูงนะใช้งานได้อย่างอุ่นใจสบายใจมากยิ่งขึ้นครับ ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับบริเวณรอบนอกตรงนี้เขาก็จะเคลือบเงาทั่วไปนะครับเพื่อการทำความสะอาดที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตรงเซ็นเซอร์ที่นูนออกมานะครับตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเขาจะยกเซตของเซ็นเซอร์ที่เป็น Huawei Watch GT 5 Pro มาใส่นะครับเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของการติดตามสุขภาพนะตรงนี้บริเวณที่นูนออกมานะครับเขาก็จะเคลือบเซรามิกนะครับทนต่อความร้อนได้สูงแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ นี่ ด้านนี้นะครับที่เห็นเป็นรูตรงนี้จะเป็นรูลำโพงนะครับเวลาที่เราฟังเพลงนะครับเวลาที่เราคุยสายสนทนาก็จะได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็อีกรูนึงนะครับอันนี้จะเป็นรูที่ใส่เซ็นเซอร์บารอมิเตอร์นะครับบารอมิเตอร์นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ที่วัดความกดอากาศนะครับก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับเวลาที่เราไปแบบว่าปีนเขาอะไรต่างๆพวกนี้นะแล้วก็เกี่ยวกับการวัดความสูงจากระดับน้ำทะเลด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับตรงปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มทางลัดที่เขาใส่เซ็นเซอร์ ECG นะครับอันนี้ก็จะวัดคลื่นหัวใจไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีหนึ่งนะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นรูแล้วก็นูนออกมาอันนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับถัดมาก็จะเป็นปุ่มหลักนะครับหรือเราเรียกว่าปุ่มเม็ดมะยมนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะหมุนเพื่อ zoom in zoom out แล้วก็เลื่อนได้นะครับกดกลับหน้าหลักอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็เอาไว้เป็นปุ่มปิดเปิดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อครับ ก็กดปุ่มเปิดเลยครับ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลด้านในนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 1.82 นิ้วนะครับก็ถือว่าเป็นจอที่ใหญ่มองได้สบายตาอยู่นะแล้วก็เป็นจอแบบ AMOLED Display นะครับก็ให้สีสันที่สดใสนะครับดูน่าใช้มากยิ่งขึ้น ในส่วนของความสว่างนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับความสว่าง 3,000 นิตนะครับก็ถือว่าเป็นความสว่างที่สามารถสู้แสงกลางแจ้งนะครับเวลาที่เราไปออกกำลังกายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็จะสู้แสงกลางแจ้งได้สบาย อันนี้ก็จะเกี่ยวกับวัสดุดีไซน์แล้วก็หน้าจอนะครับ ต่อมาจุดที่ 2 ก็จะเกี่ยวกับโหมดการออกกำลังกายนะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ารุ่นนี้รองรับโหมดการออกกำลังกายมากกว่า 100 โหมดไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่งปั่นว่ายนะครับครอบคลุมทุกกิจกรรมการออกกำลังกายอยู่แล้วแต่จะมีอยู่ 3 โหมดเด่นหลักๆนะครับที่เขามีการพัฒนานะครับแล้วก็ใส่ฟีเจอร์ต่างๆนะครับให้มีความเป็นโปรในการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งเทรลตีกอล์ฟแล้วก็ฟรีไดฟ์นะครับเดี๋ยวมาดูแต่ละโหมดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวกดปุ่มทางลัดนะครับเพื่อเข้าสู่กิจกรรมการออกกำลังกายได้เลยนะครับสำหรับใครที่เซตไว้นะ กดเข้าไปเลยนะครับอันนี้ผมเรียงไว้แล้วแหละนะครับก็จะมีวิ่งเทรลนะครับมีกอล์ฟแล้วก็มีดำน้ำเริ่มจากวิ่งเทรลก่อนนะครับเดี๋ยวแตะ2จุดไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับว่าเขาสามารถเซตอะไรได้บ้าง ก็จะมีเป้าหมายนะครับเป้าหมายก็จะมีระยะทางเวลาแล้วก็แคลอรี่ทั้งหมดนะครับ ข้อความแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนอะไรได้บ้างก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่เป็นการป้องกันการแตะผิดพลาดนะครับรวมไปถึงที่เป็นเมโทรนอมก็มีด้วยนะครับก็คือจังหวะการลงเท้านะครับเขาก็จะมีเสียงบอกด้วยนะ แล้วก็การตั้งค่าแบตเตอรี่รวมไปถึงเส้นทางนะครับเส้นทางตรงนี้นะครับมันจะเป็นเส้นทางที่เรานำเข้านะครับพวกแผนที่การออกกำลังกายกับไฟล์ที่รองรับนะครับโดยผ่านแอปสุขภาพหรือแอป Huawei Health นะครับอันนี้ผมนำเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวไปกดเริ่มต้นการออกกำลังกายได้เลยนะครับแตะเข้าไปเลย เขาก็จะมีที่เป็นวอร์มร่างกายให้ก่อนนะครับมีแนะนำด้วยนะ เป็นแอนิเมชัน3มิติครับ
เริ่มออกกำลังกายแล้ว
นี่
ท่าแรก ท่าถัดไป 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 ลัดแบบเคลื่อนไหวด้านข้างด้านซ้าย 1 เซตคือ
โอเค
20 วินาทีสิ้นสุดการออกกำลังกาย
แล้วก็กดเริ่มได้เลยนะครับ
เริ่มออกกำลังกายแล้ว
อันนี้เขาก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆตามนี้เลยนะครับ มีบอกระดับความสูงด้วยนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะมีการติดตามตำแหน่งด้วย5ดาวเทียมนะ2ย่านความถี่นะครับก็จะเป็น L1 แล้วก็ L5 นะครับ5ดาวเทียมก็จะมีตั้งแต่ GPS เปโตโกนัส Galileo QZSS นะครับแล้วก็จะมีเสารับสัญญาณแบบ Sunflower นะครับก็คือทำให้ระบุตำแหน่งได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วก็รองรับแผนที่แบบออฟไลน์ด้วยนะครับบอกระดับความสูงชันของพื้นที่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้เขาก็บอกด้วยนะเพราะว่าตัวนี้นะครับเขามีที่เป็นบารอมิเตอร์นะครับเกี่ยวกับพวกวัดความกดอากาศนะครับแรงดันอากาศอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเกี่ยวกับพวกการพยากรณ์อากาศนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลได้อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ อันนี้เราสามารถดาวน์โหลดแผนที่นะครับได้จากแอปสุขภาพนะเดี๋ยวผมจะแนะนำ part ต่อไปนะครับ ก็จะมีเส้นทางเดินกลับเส้นตรงนะครับ ที่เรามา อะไรประมาณนี้นะครับ
คุณมาถึงจุดหมายแล้ว การนำทางสิ้นสุดแล้ว
แล้วก็สามารถซูมดูได้นะครับ นี่ แต่ตรงนี้นะครับผมอยู่ในตึกนะมันก็เลยทำให้หาสัญญาณนะครับค่อนข้างช้าหน่อยนะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการวิ่งเทรลนะผมให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ
หยุดออกสิ้นสุดการออกกำลังกายแล้ว
ต่อมาก็จะเป็นโหมดกอล์ฟนะครับซึ่งโหมดกอล์ฟตรงนี้นะครับจะรองรับสนามกว่า 15,000 แห่งทั่วโลกพร้อมมุมมองแบบ3มิตินะครับวัดระยะทางอัจฉริยะปรับแต่งวงสวิงได้อย่างละเอียดบันทึกคะแนนแต่ละหลุมแบบเรียลไทม์ให้แล้วก็วิเคราะห์พร้อมแสดงผลข้อมูลเชิงลึกให้นะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง จะมีอยู่2ตัวเลือกนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นโหมดสนามแล้วก็สนามไดกอล์ฟนะครับโหมดสนามก็จะเป็นเหมือนกับให้เราเลือกสนามนะครับบริเวณที่ใกล้เคียงแล้วก็ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับซึ่งบริเวณที่ผมอัดคลิปตรงนี้นะครับจะไม่มีสนามกอล์ฟเนาะเดี๋ยวผมขอไปที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ดาวน์โหลดสนามมาไว้เบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็กดถัดไปอันนี้เดี๋ยวผมถัดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะแล้วก็กดเริ่มนะครับ
เริ่มออกกำลังกายแล้ว
เขาก็จะโชว์ข้อมูลประมาณนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาดูต่างๆนี่ครับ ลักษณะสนามนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้ แล้วก็ปรับได้นะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ทิศทางของลมอะไรต่างๆความเร็วของลม นี่ครับ แล้วก็สลับสนามก็ได้นะครับ แล้วก็กดหยุด
หยุดออกกำลังกายสิ้นสุดการออกกำลังกายแล้ว
แล้วก็ไปที่สนามไดกอล์ฟนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับเราไปฝึกหัดไดร์แล้วก็ดูคะแนนอะไรต่างๆเบื้องต้นนะครับ ไปที่สาธิตเขาก็จะมีให้นะครับ วิธีการจับไม้นะครับ ต้องทำยังไงอะไรต่างๆพวกนี้นะ นี่แล้วก็สาธิตการสวิงให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็กดเริ่มเลย
เริ่มออกกำลังกายแล้ว
อันนี้เขาก็จะมีที่เป็นบอกที่เป็นคะแนนนะครับ จังหวะการสวิง backswing นะครับ แล้วก็ downswing แล้วก็ความเร็วในการสวิง นะครับ จะประมาณนี้
หยุดออกกำลังกายช่วง
โอเคครับ
สิ้นสุดการออกกำลังกายแล้ว
เดี๋ยวไปกิจกรรมต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นดำน้ำนะครับ แตะเข้าไปเลย ก็จะมีที่เป็นฟรีไดฟ์นะครับ แล้วก็ฝึกกั้นหายใจ แล้วก็ทดสอบการกั้นหายใจนะครับ ฟรีไดฟ์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการดำน้ำโดยที่ไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ เดี๋ยวไปดูที่การตั้งค่าของเขาก่อนนะครับ เราสามารถเลือกประเภทของน้ำได้นะครับ ก็จะมีน้ำทะเลน้ำจืด หรือกำหนดเองก็ได้นะ แล้วก็ข้อความแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนว่าลึกเกินไปไหมนะครับ ตั้งไว้อยู่กี่เมตร แล้วก็ระยะเวลาในการดำน้ำนะครับ ดำนานเกินไปก็ไม่ดีตั้งไว้กี่นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เวลาที่ลอยอยู่กับที่นะครับ ระยะเวลาพักที่ผิวน้ำนะครับ เราก็มาเลือกเอานะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝึกกั้นหายใจนะครับ ก็จะมีทดสอบก่อนนะครับ ว่าเรามีความพร้อมที่จะไปดำน้ำหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ 3 หมวดหลักๆนะครับ ที่เขามีการปรับปรุงพัฒนานะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำอะไรต่างๆ แล้วก็ใส่ฟีเจอร์ลูกเล่นอะไรต่างๆ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ต่อมาจุดเด่นข้อที่ 3 นะครับ นั่นก็คือการติดตามสุขภาพที่สามารถวัดได้รวดเร็ว และก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Huawei TruSense System ที่ใช้อัลกอริทึมแบบใหม่นะครับในการตรวจสอบสุขภาพนะ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้จะใช้ชุดเซ็นเซอร์แบบเดียวกันกับ Huawei Watch GT 5 Pro ด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความแม่นยำแล้วก็ความรวดเร็วนะครับในการตรวจสอบแล้วก็วัดสุขภาพ รุ่นนี้สามารถวัดค่า ECG ได้นะครับ นั่นก็คือวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาใส่เซ็นเซอร์ ECG ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราสามารถที่จะแตะวัดได้เลยนะ วิธีการใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ เราเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ แล้วก็ใส่นาฬิกาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ไว้ที่ข้อมือนะ วางมือให้สบายที่สุดอยู่บนโต๊ะก็ได้นะครับ แล้วก็เอานิ้วแตะนะครับ แต่ถ้าแตะไม่ติดนะครับ แนะนำให้เอานิ้วไปจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็เช็ดพอหมาดๆนะ เพื่อให้นำไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็แตะวัดค่าได้เลยนะครับเวลาที่เราวัดเสร็จแล้วนะ ค่าต่างๆ เราสามารถดูรายละเอียดได้จากตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ในแอปสุขภาพนะ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ นี่แล้วก็แตะเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมด แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดด้านบนนะ นี่แล้วก็กดบันทึกก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากได้เป็นไฟล์นะ อันนี้เขาก็จะบอกเป็นอย่างนี้ให้เลยนะครับ เป็นกราฟเป็นคลื่นแบบนี้ให้เลยนะ จะประมาณนี้นะครับ แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ท้องนะครับเด็กที่เล็กจนเกินไปแล้วคนที่ใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับไม่แนะนำให้ใช้งานนะและรุ่นนี้นะครับยังสามารถบอกค่า HRV นะครับนั่นก็คือค่าความแปรผันของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับหรือค่าความเมื่อยล้าของร่างกายของเรานะซึ่งจะอยู่ในตรงคำว่าหัวใจนะครับไปเช็คตรงนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะบอกเลยนะครับว่ามี HRV เท่าไหร่นะครับซึ่งค่า HRV ตรงนี้นะครับว่าถ้าค่าที่มันเยอะนะครับแสดงว่าร่างกายเรามีความสมดุลนะครับแต่ถ้าค่าที่มันน้อยจนเกินไปนะครับแสดงว่าร่างกายเราเนี่ยเหนื่อยมากนะครับอาจจะนอนหลับไม่เพียงพอนะครับอาจจะทำงานจนหนักจนเกินไปนะครับหรืออาจจะออกกำลังกายมากจนเกินไปนะครับทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอนะนั่นก็คือค่าความเมื่อยล้าของร่างกายนะครับตรงนี้สามารถบอกได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะบอกสุขภาวะทางอารมณ์ได้ด้วยนะครับซึ่งตรงนาฬิกาเขาก็มีบอกด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกหน้าปัดนะครับที่มีน้องแมวตรงนี้เพื่อแสดงที่เป็นสถานะสภาวะทางอารมณ์ได้ด้วยนะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หรือไปดูข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ เขาก็จะมีบอกให้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนดูอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้นะเห็นไหม อารมณ์ดีไม่ดีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราก็ดูได้มีความเครียดไหมนะครับเราก็มาดูได้ นะครับหรือจะดูในที่เป็นตัวแอป Huawei Health ก็ได้นะ นี่ครับ เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างรวมถึงมีวิธีการฝึกหายใจให้เราด้วยนะครับ ให้แบบว่าผ่อนคลายนะครับให้แบบว่าให้มีความเครียดน้อยลงอะไรต่างๆพวกนี้นะ มีวัดความเครียดด้วย นี่ครับก็จะประมาณนี้เบื้องต้นนะ แล้วสำหรับผู้หญิงนะครับเขาก็จะมีที่เป็นปฏิทินรอบเดือนให้ด้วยนะ จะดูในที่เป็นตัวแอปสุขภาพของ Huawei ก็ได้นะครับหรือจะเข้ามาที่นาฬิกาก็ได้นะครับก็จะเป็นปฏิทินรอบเดือนนะแต่ตรงนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะวัดอุณหภูมิของร่างกายขณะที่เป็นรอบเดือนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เข้ามาใช้งานตั้งค่ากันเอานะ นี่ครับอันนี้คือหลักๆในเรื่องของการติดตามสุขภาพที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ชุดเซ็นเซอร์ของ Huawei Watch GT 5 Pro ด้วยนี่ จุดเด่นข้อที่4นะครับนั่นก็คือแบตอึดใช้งานได้ยาวนานเป็นอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ฟีเจอร์อย่างอื่นเพิ่มเติมนะอันนี้ก็รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ เวลาที่เราชาร์จก็จะประมาณนี้เห็นไหม อันนี้ก็ขึ้นแล้วสัญลักษณ์การชาร์จนะครับรุ่นนี้นะครับชาร์จ10นาทีใช้งานได้เต็มวันนะครับชาร์จ60นาทีได้เต็ม 100% นะใช้งานสูงสุดนะครับได้ถึง10วันแล้วก็ใช้งานตามปกตินะครับได้7วันเลยรุ่นนี้รองรับการพิมพ์นะครับแล้วก็ป้อนข้อมูลเสียงด้วยตอบกลับข้อความแบบทันทีได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ต้องรออัปเดตก่อนนะครับแล้วก็บันทึกเสียงได้ด้วยนะครับก็ต้องรออัปเดตด้วยนะครับ นี่ก็มีการใช้งานหลายอย่างนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะรุ่นนี้สามารถที่จะแคปภาพหน้าจอได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแคปให้ดูนะครับ การแคปภาพหน้าจอนะครับเราก็กด2ปุ่มตรงนี้พร้อมกันนะ นี่ครับแคปภาพหน้าจอแล้ว นี่ หรือเราจะแคปหน้าไหนไปก็ได้นะครับ นี่ครับได้แล้ว อันนี้คือใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะแชร์ภาพหน้าจอของนาฬิกานะครับไปสู่โซเชียลได้อย่างง่ายดายนะ สำหรับใครที่ใช้ Huawei Watch Fit 4 Series นะครับจะได้รับสิทธิ์ VIP สุดพิเศษที่เป็น Huawei Health Plus นะครับก็จะทดลองใช้งานฟรี 3 เดือนนะก็จะมีคอร์สพิเศษนะครับนั่งสมาธิแผนการรักษาความฟิตดนตรีช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะครับแบบฝึกการหายใจ เราสามารถไปเช็คได้ที่แอป Huawei Health นะครับก็คือแอปสุขภาพนะแล้วก็ไปที่ฉันนะครับสังเกตนะครับก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะแล้วก็แตะไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็กดเปิดใช้งานได้นะครับ นี่ก็จะเป็นสิทธิพิเศษเพิ่มเติมเหล่านี้นะครับมาให้ จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของการใช้งาน NFC นะครับรุ่นนี้จะยังไม่รองรับในเรื่องของการชำระเงินในประเทศไทยณตอนนี้นะครับแต่สามารถที่จะบันทึกข้อมูลคีย์การ์ดเพื่อเข้าออกตึกได้นะครับแต่ต้องเป็นคีย์การ์ดที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรแล้วก็ไม่ได้มีความปลอดภัยอะไรเยอะนะครับเข้าไปที่อุปกรณ์นะครับแล้วก็เข้าไปตรงคำว่า Huawei Watch Fit 4 Pro นะครับแล้วก็ไปตรงคำว่ากระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็กดดูครับ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดเพิ่มครับ แล้วก็แตะเข้าไป ทำตามที่เขาแนะนำได้เลยนะครับ เอาคีย์การ์ดนะครับมาทาบเพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยครับ นี่ แต่ในเรื่องของการชำระเงินนะครับยังไม่รองรับที่ประเทศไทยณตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะใช้แค่ในเรื่องของการบันทึกข้อมูลคีย์การ์ดเพื่อเข้าออกตึกนะครับแต่ต้องเป็นคีย์การ์ดที่ไม่ได้มีความปลอดภัยอะไรเยอะนะครับที่จะให้รุ่นนี้สามารถบันทึกข้อมูลได้นะ และเหมือน iPhone จะยังไม่สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดแผนที่ออฟไลน์นะครับให้เราเข้าไปที่แอปสุขภาพนะครับแล้วก็ไปที่หัวข้อคำว่าอุปกรณ์ แล้วก็แตะไปที่ชื่ออุปกรณ์ได้เลยนะครับ Huawei Watch Fit 4 Pro ครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าแผนที่ออฟไลน์นะครับ แตะเข้าไปได้เลยแล้วก็ไปตรงคำว่าภูมิภาคนะครับ อันนี้ประเทศไทยก็เลือกเอาได้เลยนะครับจังหวัดอะไร แล้วก็แตะดาวน์โหลดได้เลยนะครับอันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ นี่ครับดาวน์โหลดมาแล้วและเวลาการใช้งานนะครับ ก็จะไปรวมอยู่ในกิจกรรมการออกกำลังกายนะอย่างเช่น ผมเข้าไปที่วิ่งกลางแจ้งนะครับแล้วก็กดเริ่ม
เริ่มออกกำลังกายแล้ว
นี่ครับเราก็เลื่อนได้เลยนะครับหรือเลื่อนจากด้านบนลงมาก็ได้นะครับ นี่อันนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานแอปสุขภาพเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปตรงคำว่าอุปกรณ์ก่อนนะครับแล้วก็แตะตรงคำว่า Huawei Watch Fit 4 Pro นะครับมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเกี่ยวกับหน้าปัดนาฬิกานะครับแตะเข้าไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายร้อยหน้าปัดนะครับให้เราได้เลือกดาวน์โหลดนะ แล้วก็แตะของฉันอันนี้สิ่งที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็มาดูจากตรงนี้ก็ได้รวมถึงประวัติการซื้อด้วยนะ แล้วก็แตะไปที่หัวข้อต่างๆนะครับเลือกดาวน์โหลดได้เลยเนี่ยครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วในส่วนของเวลาที่เราจะเปลี่ยนหน้าปัดนะครับเป็นรูปของเราอะไรต่างๆพวกนี้นะครับไปตรงคำว่าหน้าปัดของฉันนะครับ เราสามารถแอดรูปภาพเราจากแกลเลอรี่ก็ได้นะครับของตัวเครื่องนะมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเพิ่มที่เป็นรูปภาพของเรานะครับแตะไปตรงคำว่าแกลเลอรี่ตรงนี้ แล้วก็เลือกเอาได้เลยนะครับกดเพิ่มกดอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะ sync นะครับก็คือที่เป็น รูปภาพจากแกลเลอรี่ของเรานะครับให้เราได้เลือกนะ แล้วก็แตะเข้าไปแล้วก็เลือกรูปภาพได้เลยนะครับ ต่อมาการใช้งานอย่างอื่นนะครับนอกจากหน้าปัดนะก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับก็มาปิดเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะเราก็เลือกเอาได้เลยนะครับ แล้วก็หาอุปกรณ์อะไรต่างๆการติดตามสุขภาพอย่าลืมเปิดนะครับอันไหนที่ยังไม่ได้เปิดนะแต่เราอยากให้วัดนะครับก็มาเช็คจากตรงนี้ก็ได้นะว่ายังไม่ได้เปิดอันไหนนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นรายชื่อโปรดนะครับรายชื่อโปรดก็เราสามารถแอดรายชื่อนะครับลงมาไว้แล้วก็เวลาที่เราจะกดโทรออกจากนาฬิกานะครับเวลาที่เราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์แล้วนะครับเราก็เลือกรายชื่อกดโทรออกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะไปหาที่เป็นตัวรายชื่อนะครับในที่เป็นสมุดโทรศัพท์ของเราให้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับอย่างอื่นก็อันนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับ แล้วก็การเพิ่มเพลงนะครับเพลงเนี่ยเราเพิ่มยังไงไปที่คำว่าดนตรีนะครับดนตรีเนี่ยก็จะมีจัดการเพลงแต่เราต้องมีไฟล์ MP3 นะครับที่อยู่ในตัวเครื่องก่อนนะครับเราถึงสามารถที่จะแอดเข้าไปในนาฬิกาได้นะครับได้อยู่ประมาณ 300 400 500 เพลงประมาณนี้นะครับแต่ปกติก็ประมาณ 30-40 เพลงก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็การตั้งค่าอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับยกขึ้นเพื่อปลุกนะครับเวลาที่เรายกข้อมือขึ้นนะครับให้หน้าจอสว่างไหมก็อยู่ตรงนี้นะครับเราก็มาปิดเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นหน้าหลักนะครับหน้าหลักก็จะเกี่ยวกับการบันทึกการออกกำลังกายนะครับอันนี้ก็จะมีที่เป็นวงล้อนะครับบอกกิจกรรมต่างๆของเราแต่ละวันนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ นี่อันนี้ก็เลือกได้นะครับ แล้วก็บันทึกการออกกำลังกายอันนี้ผมก็เคยไปออกกำลังกายมาแล้วนะครับแต่ละอย่างตรงนี้นะครับเวลาที่เรากดเข้าไปนะดูกิจกรรมที่เราเคยออกกำลังกายมาแล้วนะครับอันนี้ผมจะไปวิ่งนะครับเวลาที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเราอยากจะแชร์นะครับลงโซเชียลอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่เป็นภาพกิจกรรมการออกกำลังกายข้อมูลการออกกำลังกายของเรานะครับให้เราแตะแชร์ด้านบนได้เลย เสร็จแล้วนะครับถ้าเราอยากจะใส่รูปเราหรือข้อมูลอย่างอื่นนะเราก็แตะเลือกก็ได้เลือกเมนูที่เป็นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เลือกเมนูต่างๆพวกนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลการออกกำลังกายของเรานะครับแล้วก็ไปกำหนดเองก็ได้นะเราอยากจะใส่ภาพของเรานะครับก็กด Add Gallery จากตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะลิงก์ไปที่ Gallery ของตัวเครื่องนะครับ นี่ แล้วเราก็ไปที่ข้อมูลนะครับเราสามารถใส่ข้อมูลอะไรต่างๆได้บ้างนะครับใส่ได้ทีละสีนะ อันนี้มันเกินจำนวนแล้วนะครับ สไตล์อะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้นะครับเราก็เลือกเอาได้เลย นะครับ ก็ปัดเลือกแบบรูปแบบต่างๆ พวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กด save ได้เลยนะ กดแชร์กด save อะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้นะครับ กดบันทึกแค่นั้นจบ อันนี้ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของตัวเครื่องแล้วนะครับ ที่จริงมันมีการใช้งานหลายอย่างนะครับ อันนี้ผมแนะนำแค่เบื้องต้นหลักๆให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมีที่เป็น Bi Cover สุขภาพนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจน้ำหนัก การนอนหลับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะมีการติดตามการนอนหลับนะครับ ประเมินคุณภาพการนอนหลับให้กับเราอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มีการนอนหลับแบบ REM ด้วยนะครับ หลับน้อยนะครับ หลับสนิทอะไรต่างๆพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็บอกค่อนข้างละเอียดเลยนะครับนี่นะ อันนี้ก็ SpO2 นะครับ ความดันโลหิตสำหรับอุปกรณ์ที่รองรับนะครับ กดแก้ไขเพิ่มเติมอะไรต่างๆ มีสรุปข้อมูลสุขภาพให้กับเราด้วยนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะสรุปข้อมูลสุขภาพอะไรต่างๆพวกนี้ให้เรานะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะ ถ้าใครนะครับหรือครอบครัวไหนที่ใช้หัวเว่ยนะครับ เราสามารถที่จะแชร์ข้อมูลสุขภาพของเราเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ หรือคนในครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะตรวจเช็คได้นะครับ นี่ว่าคนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ไปเปิดว่าจะให้แชร์ตรงไหนบ้าง แชร์ข้อมูลอะไรบ้าง เราก็สามารถเลือกเปิดได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็อย่างเช่นคนนี้นะครับ ก็จะมีสุขภาพเป็นไงบ้างของวันนี้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะบอกวันนะครับ เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเมื่อวานนะครับ ต่างๆพวกนี้นะครับ เห็นไหมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราสามารถดูข้อมูลสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวของเราได้นะครับ นี่ จะประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นผมแนะนำเบื้องต้นนะ อันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอร์สทั้งหมด ให้เราได้เลือกนะครับ แตะเข้าไปดู โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ